ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับอีสานพระเครื่องนะครับเช่นเดิมเช่นเคยนะครับหลังจากที่เราไม่ได้ มาพบกันหลายวันแล้วนะครับ FC ครับวันนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับกับ วัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับเช่นเดิมเช่นเคยนะมาแบ่งปันให้ FC ได้เช่าหาบูชากันนะครับ FC ครับ ครับวันนี้อีสานพระเครื่องนะครับก็ได้วัตถุมงคลมาไม่เยอะนะครับก็ หามาแบ่งปันให้ FC เช่นเดิมเช่นเคยครับในราคาพอจับต้องได้นะครับก็มี FC บางท่านนะครับปิดออนไลน์ก่อนที่จะทำคลิปนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ FC หรือพี่ๆที่เข้ามา เจอวัตถุมงคลนะครับที่จะสนใจบูชาครับ ก็ที่ไว้ใจอีสานพระเครื่องนะครับก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ ครับวันนี้นะครับก็เป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับไปถึงทั้งจะเป็นทั้ง พระเหรียญและก็พระผงนะครับเปิดแบ่งปันให้ FC ในราคาพอจับต้องได้เช่นเดิมเช่นเคยนะครับ FC ครับ ครับเหรียญแรกเลยนะครับ FC ครับ FC เหรียญแรกเลยนะครับจะเป็นเหรียญนะครับ ให้ FC ดูนะครับจะเป็นเหรียญนะครับ เหรียญอุดมทรัพย์นะครับ FC ครับ แต่ก่อนถือว่าราคาสุดแรงมากเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้เหรียญอุดมทรัพย์นะครับของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นนะครับ องค์ของหลวงปู่นะครับต่อโค้ดคำว่าศิลานะ FC นะดูนะครับสวยคมชัดนะครับ อีสานพระเครื่องรับประกันพระแท้นะครับ เลข code number นะครับ เลข code number นะครับ FC ครับ2363นะครับ FC ครับเลข code number 2363นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นถุง นะครับ จะมีคำว่านะครับมีคาถาหัวใจเศรษฐีครับณชาลิตินะครับ เหรียญปี64นะครับ FC ครับ เหรียญปี64นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ FC ครับ ให้ FC ได้รับชมนะ เหรียญอุดมทรัพย์นะครับ FC ครับเนื้อทองแดงนะครับ FC ทองแดง เนื้อทองแดงนะครับสภาพสวยๆเลข code number 2363นะครับ FC ท่านใดสนใจนะครับ รอบนี้อีสานพระเครื่องเปิดแบ่งปันให้ FC นะครับ ราคา 1,550 บาทนะครับสนใจทักแชท add ไลน์มาเลยนะ 1,550 บาทสำหรับเหรียญอุดมทรัพย์นะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนช่วงกลางปีที่แล้วนะครับ FC ราคานี้ไม่อยู่นะครับต้องมี 2,000 up นะครับ FC ครับต้องมี 2,000 up นะครับ ครับ FC ครับเพื่อไม่เป็นรอช้านะครับต่อไปก็จะเป็นนะครับ พระ ชัยวัฒน์นะครับพระชัยวัฒน์นะครับ FC เป็นพระชัยวัฒน์นะ กล่องเดิมเดิมครบเลยนะครับ FC เป็นพระชัยวัฒน์รุ่นรวยรวยนะครับ FC นะ สร้างเมื่อปี67นะ FC นะ สร้างปี67ที่ผ่านมานะครับ FC ครับ กล่องนะครับ ใต้ฐานนะครับ FC ใต้ฐานจะอุดนะครับ เกศาของหลวงปู่นะครับมวลสารเกศาหลวงปู่จะมีโค้ดภาษาจีนนะครับ รุ่นนี้นะครับ FC ครับ ที่อุดมวลสารนะครับที่อุดใต้ฐานนะครับจะมีเกศาของหลวงปู่ทุกองค์เลยนะครับ FC ครับทุกองค์เลยนะครับนี่จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ FC ครับเลขโค้ด นะครับ2172นะครับ FC 2172นะ สภาพสวยๆเลยครับน่าเก็บสะสมนะครับ FC ครับ ดูครับ ความคมความชัดนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ FC ครับ ใต้ฐานก็จะมีคำว่ารวยนะครับรวยรวยนะครับ สวยนะครับ เป็นพระชัยนะครับ FC นะ เป็นพระชัยนะครับ รับประกันพระแท้เลยนะครับ รับประกันแท้นะครับ FC นะ รับประกันแท้นะครับ ตรงมีโค้ดนะครับต่อโค้ดอย่างนี้เลยนะครับ ต่อโค้ดอย่างนี้เลยนะครับ ที่มวลสารอุดนะครับตะกรุดแล้วก็จะมีเกศาหลวงปู่นะครับอุดที่มวลสารนะครับ FC ครับ FC ครับสำหรับพระชัยนะครับ พระชัย วัดรวยละรวยรวยนะครับเนื้อทองแดงอีสานพระเครื่องแบ่งปันให้ FC เลยนะครับที่สนใจนะ องค์นี้นะครับที่สนใจพระชัยวัดองค์นี้นะ อีสานพระเครื่องเปิดแบ่งปันให้เลยนะครับเอาอยู่ที่650 บาทนะครับ FC พระแท้อย่าไปเสียดายนะครับ FC จับต้องได้ในราคานี้นะครับ จับต้องได้ในราคานี้650นะครับสนใจทักแชทแอดไลน์มานะครับ ต่อมานะครับ FC ครับต่อมานะ จะเป็นเหรียญนะครับ กล่องอยู่นี่นะครับ จะเป็นเหรียญโภคทรัพย์นะครับ จะเป็นเหรียญโภคทรัพย์ สับสงแกเปะนะครับปี64เหรียญนี้หลวงปู่นะครับจัดสร้างเพื่อนำวัตถุจตุปัจจัยบูรณวัฒน์นะรุ่นนี้นะ FC ครับรุ่นนี้นะครับจัดสร้างแค่999องค์นะครับเนื้อทองแดงนะครับ สำหรับนะครับแนะนำเลยพ่อค้าแม่ค้าสายค้าขายนะครับ เป็นนางกวักนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับทองแดงผิวไฟนะองค์นี้นะ ข้างล่างก็จะเขียนว่านะครับโภคทรัพย์นะครับ FC โภคทรัพย์นะด้านหน้าก็จะเป็นนางกวักนะครับ ผ่านพิธีปลุกเสกของหลวงปู่อธิษฐานจิตเรียบร้อยเลยนะครับไม่ใช่ เก๊นะครับ แท้ตาเปล่าเลยแหละครับ FC ครับเนี่ย ดูนะครับ ตัวปั๊มตัวนี้นะครับ ต่อโค้ดนะให้อย่างดีเลยนะครับ FC ครับ เลข code number นะครับ297นะครับรุ่นนี้จะเป็นเลข Arabic นะครับเป็นเลข Arabic เลขโค้ดนะครับจะไม่เป็นเลขไทยนะ FC นะเลขโค้ดต้องเป็นโค้ดตอกอย่างนี้เลยนะครับ FC นะ ด้านหลังก็จะเป็นรูปใบโพนะครับ FC นะเป็นรูปใบโพนะครับ ก็ยังมีคำว่านะครับเหรียญ โภคทรัพย์มหาเศรษฐีนะครับ FC สำนักสงฆ์แตเปะนะ FC นะท่านใดสนใจนะสายค้าขายนะครับผมแนะนำเลยนะครับสายค้าขาย นะครับสายค้าขาย อยากบูชานะครับแนะนำให้บูชานะครับแนะนำให้ไปบูชา อธิษฐานจิตระลึกถึงหลวงปู่นะครับ รับรองเลยนะครับจะเห็นผลทันทีนะ FC นะ เห็นผลทันทีนะครับ ท่านใดสนใจนะครับเนื้อทองแดงนะครับทองแดงผิวไฟนะ สีเดิมๆเลย FC เดิมๆเลยนะ เดิมๆเลยทองแดงผิวไฟนะครับ จัดสร้างแค่999เหรียญนะครับจัดสร้างแค่999เหรียญ สนใจทักแชท add ไลน์มาเปิดแบ่งปันให้นะครับ FC เปิดแบ่งปันให้ 1,000 กับ 50 บาท 1,000 กับ 50 บาท นะครับ FC เพราะว่าสร้างน้อยนะครับสายค้าขายนะครับพ่อค้าแม่ค้านะ เอาไป ติดกระโปรงกระเป๋าไว้นะครับรับรองนะครับเห็นผลนะครับ FC ครับ 1,050 บาทนะครับ FC ครับสำหรับเหรียญโภคทรัพย์นะครับ โภคทรัพย์มหาเศรษฐีนะ FC ท่านใดสนใจก็ ทักแชท add ไลน์มาได้นะครับ FC พร้อมแบ่งให้นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาจะเป็นเนื้อฝาบาทนะครับ รวยล้านล้านนะครับสีถามหามาเยอะนะครับเป็นเนื้อฝาบาทนะครับ เหรียญรวยล้านล้านนะ หรือว่าเหรียญอุ้มบาทนั่นเองนะครับ FC เลข code number นะครับ1204นะครับ รับประกันพระแท้เลยนะครับสวยๆจมูกคมๆเนื้อฝาบาทนะครับจัดสร้างแค่ 2,499 องค์เท่านั้นนะครับ FC ดูนะครับคมชัดจมูกร้อยเลยนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ช่องเหรียญนะครับจะเป็นเส้นนะครับตรงหูเหรียญนะครับจะเป็นเส้นตรงๆนะครับ FC ของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ต้องเป็นเส้นตรงๆเลยนะ ในหูเหรียญนะครับจุดนี้นะครับ FC นะ สังเกตนะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นเส้นเป็นเส้นอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นขวางๆแล้วคงไม่ใช่นะครับถ้าเป็นขวางๆแล้วไม่ใช่นะครับ FC ต้องดูดีๆนะครับ FC ต้องดูดีๆนะครับ จะเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นตั้งนะครับ FC นะ แล้วก็จะมีเส้นกระแสวิ่งตาม เหรียญตรงลงมานะครับ FC นะครับ ครับท่านใดสนใจนะครับ FC เนื้อทองฝาบาทนะครับสำหรับเหรียญ รวยล้านล้านนะครับ รวยล้านล้านนะครับ เนื้อทองฝาบาทนะ ทักแชท add ไลน์มาเลยนะครับเอาให้แบ่งปันให้ FC นะครับเอา 1,550 บาทนะครับ 1,550 บาท ราคานี้ถือว่าไม่แรงนะครับ FC สนใจก็ทักแชท add ไลน์มา ติดกันได้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นนะครับ เหรียญไหว้ครูนะครับหมื่นหินรวยหมื่นล้านนะครับเนื้อมหาชนวน นะครับเนื้อมหาชนวน รายการที่14ครับเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับ FC นะ เนื้อมหาชนวนมวลสาร เลข code number 1310นะครับ FC เลข code number 1310 พิธีไหว้ครู67นะครับพิธีไหว้ครู เหรียญรุ่นนี้ถือว่ามวลสารดีนะครับ FC ถือว่ามวลสารดีนะครับจะมีต่อโค้ดคำว่าชอช้างนะครับ โค้ดคำว่าชอช้าง ตรงนี้นะครับ FC ก็จะมีโค้ดต่อ เป็น เจดีย์พระธาตุหมื่นหินนะครับเจดีย์พระธาตุหมื่นหินนะครับ ตรงมีโค้ดชัดเจนนะครับ FC ครับรุ่นนี้ก็เก๊เยอะนะ ต้องระมัดระวังนะครับ FC เช่าหาบูชา นะครับ ต้องดูโค้ดตรงนี้นะครับเนี่ยต้องชัดเจนนะครับชอช้างคือจำนวนมวลสารนะครับ FC นะ ถ้าเป็นน้ำบะก็จะมีนอหนูกับวอแหวนนะครับ FC ครับ ดูครับ ดูความคมความชัดของใบหน้าของหลวงปู่นะครับ ดูครับ FC ครับ ตัวหนังสือนะครับ เป็นแท่งนะครับตัวหนังสือเป็นแท่งอย่างสวยนะครับ FC นะ ยันข้างแขนของหลวงปู่ครับก็จะคมชัดนะครับ พื้นผิวจะตึงนะครับพื้นผิวจะตึงนะ พื้นผิวจะตึงนะครับไม่ย่นนะครับ ดูนะครับ FC นะครับ FC ท่านใดสนใจนะเหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะเหรียญไหว้ครูนะครับรุ่นหมื่นหินรวยหมื่นล้านนะครับ เป็นเนื้อฉนวนมวลสารนะครับเนื้อฉนวนมวลสารนะ เปิดแบ่งปันให้ FC นะครับตอนนี้นะครับตอนนี้เลยนะครับที่ อยากจะเช่าบูชานะ แบ่งปันให้อยู่ที่ 1,750 บาท 1,750 บาทนะครับ FC มาแบ่งปันไป นะครับ 1,750 ถือว่าไม่แรงเลยนะครับ ถือว่าไม่แรงนะครับช่วงแรงๆมีกันอยู่ประมาณเกือบ 3,000 นะครับ FC นะ สนใจก็ อยากได้ก็ทักแชท add ไลน์กันเข้ามาได้เลย FC คุยกันได้นะครับคุยกันได้ อีสานพระเครื่องพร้อมแบ่งปันให้ FC เสมอนะ หรือว่าท่านที่เข้ามาติดตามรับชมผ่านมาเห็นคลิปอีสานพระเครื่องพร้อมแบ่งปันให้ FC เสมอนะครับ และต่อมานะครับ FC ครับต่อมาก็จะเป็นเหรียญกัญชง8ทิศนะครับ เหรียญกัญชง8ทิศนะครับ FC นะ ปลุกเสกในพิธีเดียวกันกับเหนือดวง2นะครับ พิธีเหนือดวง2ที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะ FC นะ อันนี้นะครับเป็นเนื้อเงินนะครับจัดสร้างแค่ เป็นเนื้อเงินนะครับให้ FC ดูเลยนะครับมีกล่องเดิมๆครบเลยนะครับ เป็นเนื้อเงินนะ เป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ FC นะ จัดสร้างแค่นะครับ599 องค์เท่านั้น599เหรียญเท่านั้นนะครับ เนื้อเงินนะครับ กัญชงนะครับ คำว่ากัญชงนะครับ แก้ปีชงนะครับ ขับไล่สิ่งไม่ดีนะครับ ขับไล่สิ่งไม่ดี เนี่ยครับ ขับไล่สิ่งไม่ดีจะเป็นยันภาษาจีนนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นนะครับ เป็นเงินแท้นะครับเป็นเหรียญเงินแท้นะครับ เหรียญเงินแท้นะครับรอบด้วยนักษัตร12นักษัตรนะครับ รอบด้วย12นักษัตร เลข code number นะครับ1126 1126นะครับ เป็นเนื้อเงินแท้จัดสร้างแค่599เหรียญ นะครับปลุกเสกพิธีเดียวกันกับ เหนือดวง2นะครับ ราคาจองเหรียญนี้นะครับราคาจองณตอนนั้นนะครับอยู่ที่ 2,499 บาทนะครับ FC นะสำหรับเหรียญกัญชงนะครับหลวงปู่ศิลาปลุกเสก บุรพาจารย์หลายพระองค์นะครับมาร่วมปลุกเสกในพิธีเหนือดวง2ที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะครับที่ผ่านมานะครับ กัญชง8ทิศนะ FC นะครับเนื้อเงินนะครับราคาจอง 2,490 FC ท่านใดสนใจนะครับพร้อมแบ่งปันเลยนะครับสำหรับเหรียญกัญชงเนื้อเงินนะ FC เอาอยู่ 1,900 บาทนะครับยอมขาดเลยนะครับขาดทุน ยอมแบ่งปันให้ FC เลยนะครับเอา 1,900 นะครับ FC ครับ ท่านใดที่อยากได้กัญชงนะครับ กัญชง ทักแชท add ไลน์มาเลยนะ FC นะ เลี่ยมกรอบขึ้นคอนะครับกันสิ่งไม่ดีนะครับเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ หลวงปู่อธิษฐานจิตให้เรียบร้อยนะครับพร้อมนะครับพร้อมช่วงกับเดือน เหรียญนะครับเหนือดวงนะครับในพิธีเหนือดวง2นะครับ สนใจทักแชท add ไลน์มาเลยนะครับ FC นะครับ สนใจทักแชท add ไลน์มาเลยนะครับ 1,900 บาทนะครับพร้อมจัดส่งเลยนะครับ FC ครับ กล่องเดิมครบเลยนะครับ FC ครับ กล่องเดิมๆครบเลย นะครับ สนใจทักแชท add ไลน์มานะครับ นะครับ ต่อมานะครับต่อมาก็จะเป็นนะครับ พระศิวลีนะครับ พระศิวลีนะครับรวยล้านล้านนะครับ FC นะ เสกนะครับ ปลุกเสกนะครับปี65นะครับ FC นะเนื้อผงพุทธคุณนะครับ เนื้อผงพุทธคุณนะครับ FC ครับ พระศิวลีนะครับ สายโชคลาภนะครับสายโชคลาภ อย่าพลาดเลยนะครับห้ามพลาดเลยนะครับสายโชคลาภนะครับ เป็นพระศิวลีนะครับ FC นะเป็นพระศิวลี สุกิติมานะครับสุกิติมานะครับ พุทธาภิเษกนะครับพุทธาภิเษกปี65นะครับ3วาระนะครับ FC นะ23มกรา28มกราแล้วก็4กุมภาพันธ์65นะครับ ที่วัด วาระแรกนะครับมูลนิธิวิโรธ กุศลสงเคราะห์นะครับวาระที่2นะครับ พระธาตุพนมบรมเจดีย์นะครับ วาระที่3นะครับ FC ที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับหลวงปู่ศิลาท่านเมตตาอธิษฐานจิตนะครับ มวลสารถือว่ามวลสารดีมากเลยนะครับ มวลสารจากพระผงจินดามณีนะครับพระปิตาจินดามณีมหาเศรษฐีนะครับพระผง นะครับหลวงพ่อพระไสยนะครับ ซึ่งมาทำเป็นวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ FC นะครับนะ ด้านหลังก็จะเป็นนะครับ จะให้ FC ได้ชมกันนะครับ สายโชคลาภนะครับสายโชคลาภ ห้ามพลาดเลยนะครับ FC นะครับ มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ดูมวลสารนะครับ FC ครับ มวลสาร เห็นคมชัดมากเลยนะ FC นะ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปพระศิวลีนะครับ เนี่ยครับ ด้านหลังนะครับ นะครับ เลข code number นะครับ2005นะครับ พระศิวลีนะครับ ต่อโค้ดคำว่าสลอด้วยนะครับ FC นะ โค้ดคำว่าสลอนะครับ สวยๆเลยนะ FC นะ องค์ไม่ใหญ่นะครับ นะครับ ขนาด2นิ้วนะครับ FC นะครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ มวลสารดีมากพิธีดีมากนะ FC นะสำหรับพระศิวลีนะครับ สำหรับพระผงศิวลีนะครับ แบ่งปันให้ FC เลยนะครับแบ่งปันให้ FC เลย เอาอยู่ที่950รวมจัดส่งให้นะครับ950รวมจัดส่งให้เลยนะครับ FC นะสนใจทักแชทแอดไลน์มานะครับสำหรับพระศิวลี นะครับ ใจทักแชทแอดไลน์มาเลยนะ รุ่นไหนองค์ไหนนะครับอีสานพระเครื่องพร้อมแบ่งปันให้นะครับ ทักแชทแอดไลน์มาเลยนะครับ FC นะ ต่อมานะครับจะเป็นปิดตาเหนือดวงนะครับ FC ครับ ปิดตาเหนือดวงนะครับ เป็นยันนะครับคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียว นะครับคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียวนะครับรุ่นนี้นะครับ เรื่องลือลั่นสายกรรมฐานเลยนะครับสายหลวงปู่ศิลาเลยนะครับ ลือลั่นในสายหลวงปู่ศิลาเลยนะครับ รุ่นโภคทรัพย์นะครับอุดมทรัพย์อำนาจเมตตาค้าขายนะครับครบสูตรนะครับรุ่นนี้องค์นี้พิเศษนะครับ FC แบ่ง จะแนะนำให้ FC เลยรุ่นองค์นี้แช่น้ำมนต์มานะครับ องค์นี้แช่น้ำมนต์นะครับปิดตานะครับองค์นี้แช่น้ำมนต์มานะครับ องค์นี้แช่น้ำมนต์มานะครับ ผ่านการแช่น้ำมนต์นะครับ สำหรับปิดตาเหนือดวงนะครับ ปิดตาเหนือดวงนะครับ FC องค์นี้แช่น้ำมนต์มานะครับ กลิ่นน้ำมนต์ยังได้กลิ่นเลยนะครับ ปิดตาเหนือดวงนะครับเนื้อผงพุทธคุณนะจัดสร้างแค่นะครับองค์นี้นะเนื้อผงพุทธคุณรายการที่12นะ จัดสร้างแค่ 6,999 องค์นะครับ องค์นี้ไปผ่านการแช่น้ำมนต์มานะครับสีเลยเป็นแบบนี้นะครับ FC นะ สีเลยเป็นแบบนี้นะครับ ถ้า FC ท่านใดเช่าไป ถ้าส่องใกล้ๆจะได้กลิ่นน้ำมนต์เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับดู ระหว่างไหล่นะครับจะเป็นเส้นวงเดือนนะครับปิดตาเหนือดวงรุ่นนี้นะ จะเป็นเส้นวงเดือนเลยนะครับ FC เนี่ย FC จะเห็นได้เลยนะครับเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับเป็นเส้นวงเดือนนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะ ฝั่งนี้ก็จะมีนะครับ FC นะเนี่ยจะเป็นเส้นวงเดือนอย่างนี้นะครับ ดูครับแช่น้ำมนต์มานะ FC นะองค์นี้นะ แช่น้ำมนต์มานะครับ ดูครับ เลขโค้ดนะครับ5901นะครับ คนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียวนะ ต่อโค้ด ชัดเจนมากเลยนะครับรับประกันแท้ นะครับ รับประกันแท้ให้เลยนะครับ FC นะ ดูขอบครับ สวยๆเลยนะ FC สวยๆเลยนะ องค์นี้นะครับแบ่งปันให้ FC นะครับแบ่งปันให้ FC เอาอยู่ที่ 1,100 บาท 1,100 บาทปิดตาเหนือดวงแช่น้ำมนต์นะครับปิดตาเหนือดวงแช่น้ำมนต์เนื้อผงพุทธคุณ นะครับ เนื้อผงพุทธคุณนะครับ FC ต่อมาก็จะเป็นนะครับ หลวงปู่ประเสริฐนะครับ มีหลวงปู่ประเสริฐนะครับ หลวงปู่ประเสริฐ เนื้อลูกอมสะกดนะ ฝังตะกรุดทองไหลนะครับ พิมพ์หลังเสือนะ พิมพ์หลังเสือนะครับ FC เอาแบ่งปัน FC นะ สนใจให้ FC อยู่ที่นะครับ เอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท รุ่นเสือนอนกินนะครับ รุ่นเสือนอนกินนะครับ ต่อมาก็จะเป็นปิดตานะครับ ปิดตาหลวงปู่เวินนะ หลวงปู่เวินนะครับ ปิดตาหลวงปู่เวินนะครับ สวยๆนะครับ นี้เอา 1,500 บาทนะครับ FC เอา 1,500 บาท สนใจรุ่นไหนทักแชทแอดไลน์มานะครับ อีสานพระเครื่องพร้อมแบ่งปันให้ FC เสมอนะ FC นะสนใจทักแชทแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ทักแชทแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับ อีสานพระเครื่องพร้อมแบ่งปันพร้อมจัดส่งให้นะครับ สนใจทักแชทแอดไลน์มานะครับ ครับวันนี้อีสานพระเครื่องก็มีวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลานะครับ ของหลวงปู่เวิร์นและของปู่ประเสริฐนะมาแบ่งปันให้ FC ในราคาพอจับต้องได้นะครับ FC นะสนใจรุ่นไหนก็ทักแชทแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับพร้อมแบ่งปันให้พร้อมจัดส่งให้นะครับ ครับวันนี้อีสานก็พระเครื่องก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับกับวัตถุมงคลนะครับ ของปู่ศิลานะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ FC ครับ วันนี้พบกันใหม่นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ FC นะ สนใจรุ่นไหนทักแชทแอดไลน์มานะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ